ร่วมงานกับล็อตเต
ในวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์อี้กตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวที่หนึ่งร้อยของไบร์ท
อุ้ย
นรภัทร
ไม่ถึงไม่ถึงครับเอาจริงไอ้ ที วี ซี ตัวนี้ถ่ายไว้นานมากๆแล้วครับเพิ่งได้มาออกอากาศก็วันนี้ที่แรกเนาะแล้วก็อีกทีนึงคือหนึ่งพฤศจิกายน
อันนี้คือครั้งแรกของโลกเลยวันนี้
ครั้งแรกของโลกดูยิ่งใหญ่เนาะ
ว้ายเธอเป็นคนไทยคนแรกของโลก
<laughs> คนไทยคนแรกของโลก
ที่เป็นพรีเซนเตอร์เขาหรือเปล่า
อ๋อไม่แน่ใจแต่ว่าต้องบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณลอตเต้มากๆที่ไว้ใจให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเอาจริงๆทุกคนรู้ว่าผมอ่ะ พอดีไม่ค่อยชอบทานรสอื่นช็อกโกแลตนี้เป็นหลักนี่
อืม
เออ
ที่สูงนะทุกวันนี้เพราะช็อกโกแลตเลยนะเพราะว่ากิน
โอ้
เอาจริงปะเนี่ย
ช็อกโกแลตอย่างเดียว
จริงปะเนี่ย
จริงผมว่าเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากๆจริงแล้ว
เออ
เออ
พอได้กินครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้ใช่
กินตั้งแต่กี่ขวบ
ใช่เลย ช็อกโกแลตเหรอต้งแต่ประมาณลบสามขวบ
เออั โอ
ลบสามข้วบ
ในท้องแม่
ใช่
ในท้องแม่ไปเลย
ก่อนก่อนแม่ท้องอีก
ก่อนก่อนแม่ท้องอีกใช่
โอ้โห
เออกินล้ำไปเลย
กิน ล้ำมาแล้วนานมากๆแล้ว
หนักอยู่เหมือนกัน
กับป๊อปกับป๊อปนาวกับป๊อปนาวความพิเศษที่ได้มาร่วมงานกับลอตเต้แล้วก็ป๊อปนาวครั้งนี้
อืม
ก็ก็รู้สึกดีใจมากงานเขาโหจัดยิ่งใหญ่อลังการมากอะไรเงี้ยผมอดใจไม่ไหวที่จะให้คนอื่นได้ลองชิมแล้วเพราะผมตอนผมมาได้ชิมครั้งแรกตอนที่เราถ่ายนี่แหละ
เออ
มันยังเป็นแบบ demo อยู่เลยอะเราเราได้ลองชิมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยนะวันถ่ายยังแอบรู้สึกเสียใจเลยที่ไม่ให้กลับบ้านนะบ้างเลยเหรอ
อ๋อ <laughs> เอาไม่ได้กินเหรอ
แล้วเธอไม่หยิบไม่หยิบกลับมาเหรอ
ได้กินได้กินได้กินแค่ในฉาก
เอาเหรอ
อ๋อ
ใช่ได้ได้กินแค่ในฉาก
แต่ว่าในกระเป๋าจะเอากลับบ้านไหม
สองลูก
อ้าว
<laughs>
เอาน้อยจังแล้วอย่างเงี้ยคือเวลาเราเคล็ดลับความอร่อยอย่างเงี้ยมีไหมพี่ไบร์ทเวลาเรากินอย่างเงี้ยให้มันอร่อยต้องไปแช่เย็นหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
จริงๆผมว่าถ้าเอาไปแช่แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวผมนะจากที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านช็อกโกแลต
เออ
คือแช่เย็นมันอาจจะแข็ง มันอาจจะแข็งและกินยากเพราะว่าด้วยความที่ข้างในเป็นแบบธัญพืชอบกรอบ
อ่า
อ่า
feel คล้ายๆเวเฟอร์
อ๋อ เออ
มันจะต้องแบบกัดแล้วครึบคำเดียวออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ก็เลยคิดว่าไม่ต้องแช่น่าจะดีที่สุดอุณหภูมิห้อง
เออ
พกใส่กระเป๋าไปง่าย
original นี่แหละดีที่สุด
เออ
original นี่แหละคือสุดยอดจึ้งที่สุดแล้วครับ
ถ้าบางคนชอบกินอุ่นๆตากแดดได้ไหม
ผมว่าประเทศไทยไม่ต้องตากแดดก็ได้ครับมันอุ่นแน่นอนอยู่แล้วใช่เขามีสองรส
เอาวางเฉยๆก็ได้ <laughs> อ๋อเห
อ่า
คือคือวันพอดีเพราะวันถ่ายผมได้ชิมแค่รสเดียว
รอ เออ
อ๋อ
เพราะเพิ่งเห็นวันนี้ว่าเอ้ามีสองรสมีเป็นรส crunch ก็คือรส original ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น
เออ
bitter น่าจะเป็นแบบว่าที่แบบช็อกโกแลตเข้มข้นหน่อยสำหรับคนไม่ชอบหวานมากอะไรเงี้ยน่าจะแล้วแต่คนชอบตอบโจทย์ทั้งคู่แน่นอนครับ
อ๋อ เออแฟนๆช็อกโกแลตใครอยากจะตัวสูงก็กินแบบไม้ไม้นอได้
ฝากฝากป๊อปนาวฝากป๊อปนาวหน่อย
โอเคครับผมก็ฝาก Pop Now ด้วยนะครับ Happy Happy Pop Now นะครับผมก็เป็นขนมที่อร่อยมากๆแล้วก็สามารถกินได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม
เออเพลงมันร้องว่าไงนะ
เพลงมาแล้วนะ
Happy Happy Pop Now
เออ
ป๊อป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 
เออ
อ๋อ
มันดูดีใช่ไหมพี่
มันดูดี
ดูดีดูดีดูดี
อ๋อโอเคโอเคฉีดยากันเก่ง
เพราะใช่ล่ะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์เราทำอะไรก็ได้
มาก
ใช
อ๋อโอเคครับผ่ม
เออ
อ่าล่าสุดกลับมา
ป๊อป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 
กลับมาแล้วเนาะ
กลับมาแล้วครับผม
กลับมาทำไม
ไกลไกลละเอียดกลับมาแล้ว
อ๋อ
<coughs> ฮะ
เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศถูกปะ
ใช่ใช่ใช่กลับมาจริงๆได้สักอาทิตย์แล้วครับกลับมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เออ เป็นไงบ้างไปไปที่ไหนมานะ
ไปจอร์เจียครับผม
จอร์เจีย
อุ้ยไปกับใครไปกับใคร
ทุยก็ไปกับคนรู้ใจ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้ย
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
จริงปะเนี่ยไปกับแฟนใหม่
ไม่ หุยทำไมเราชุดแรงขนาดนี้
ไปกับใคร
<laughs>
ก็เธอบอกคนรู้ใจอะใครอะ
เออไปไปของคนรู้ใจเป็นคนรู้ใจ
คนกำลังคุยคุย
เอ่อ คนพิเศษแล้วกันอ่ะ
อ๋อนานยังฮะคนนี้
อ่า
หมายถึง
หมายถึงแบบเริ่มคุยกันนานยัง
คุยกันนานแล้วครับคุยกันนานแล้ว
อ๋อเป็นคนพิเศษแต่สถานะยังไม่ใช่แฟน
คนพิเศษ เอ่อสถานะนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอใครไม่ชัดเจนระหว่างเรากับเขา
อืม น่าจะเรา
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่พูดเล่นก็ก็เป็นคนพิเศษแหละครับเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออน่าน่าใช่แล้วแหละอะไร
ก็แฟนนั่นแหละ
บรรยากาศมันดีไหมล่ะ
ดีบรรยากาศก็ดีก็เป็นประเทศที่เรารู้สึกว่าเพิ่งเคยไปเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม เออ
ธรรมชาติเขาสวยงาม
แล้วแล้วไปเราต้องลงรูปลงคลิป
อืม
ออกกำลังกายแบบขนาดนั้นเลยเหรอ
เข้าแล้วเหรอ
ไม่ครับลงกันโดนด่าเฉยเพราะว่าเดี๋ยวช่องด่าไปเที่ยวไม่ออกกำลังกาย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่คือทำทำตามออเดอร์
ครับผมออกกำลังกายเอาหน้าครับ
โอ้ย
อ่ะแล้วทริปทริป
งานภาพเหรอ
งานภาพ
งานภาพ
อ่ะแล้วทริปนี้ใคร
งานภาพไม่เห็นเหรอเฟรมสวยมากเลยนะข้าง
เออ
เออ
หน้าเป็นแบบ
สวย
เซ็ต
ภูเขาสวยยื่นแบบ
เออ
หลังกล้องนี่คือมีไฟลิมโบมีอะไรตั้งรอเลยนะ
จะ โดดแค่นั้นแหละแล้วก็กลับแล้ว
เออ
ใช่
แล้วช่างภาพคือใครคะ
อะไรนะ
ช่างภาพ
ผมสิครับตั้งกล้องครับ
อ๋อตั้งกล้องเอง
อ๋อ
เอ้าแล้วเราไปเที่ยวกับคนรู้ใจเราไม่ให้เขาถ่ายให้
เขาถ่ายให้
เราเองรู้ใจตัวเองดีที่สุด
อ๋อเราจะรู้มุมหล่อเรา
อ๋อ
อ่าใช่
สรุปคนรู้ใจคือใครเนี่ยตัวเอง
อ่า
ตัวเอง
สรุปไปกับใคร
ฮะ
สรุปไปกับใคร
แหมก็รู้อยู่ว่าใคร
ใครเราไม่รู้ไงไม่ได้ไปด้วย
เออ
ใครเล่า
เอาเอาคนนี้ไปได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไปแล้วแล้วพอออกกำลังกายคลิปอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามีความแบบโชว์ต่างๆอะไรไงเนื้อหนังมังสา
เออเนื้อหนังมังสา
ไม่มี
เรา
พี่ๆนักข่าวที่เขา follow อยู่เขาก็เลยแบบเออเขาหิวอะเธอ
เออ คนนู้นเลยคนนู้นเลย
โชว์อะไรอ่ะ ไม่โชว์อะไรนะใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้นเลยนะ
มันก็แบบว่า ดูฟิตฟิตไงดูฟิต
เออเสื้อมัน
อ๋อ
ฟิต
รัดเสื้อมันรัดรูป
หมายถึง fit and firm อะ fit and firm
อ๋อ ก็ก็โอเคก็ออกกำลังกายแวะๆไปเที่ยวพักผ่อนอะไรเงี้ยไม่มีอะไรหรอก
เออ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอกับการออกกำลังกายต่างถิ่นต่างแดน
ใช่ ใช่ใช่ก็มันอยู่นานผมมันเป็นที่โรงแรมอะไรเงี้ยมันอยู่นานก็เลยออกกำลังกายซะหน่อยจ่าย
เออ
ไป
ตังค์มาแล้ว
ไปกี่วัน
ไปกี่วันไป
เอ่อไม่ถึงครับประมาณสักเจ็ดแปดวันได้แปดวันรวมบินครับ
อ๋อ
ก็คือพักผ่อนเต็มที่ชาร์จแบตเลย
เต็มที่ครับผมแล้วก็ landing ปุ๊บทำงานเลยจำได้โหดร้ายมากลงคิวเหมือนโกรธผมเลย
อ๋อ ที่ต้องออกกำลังกายตลอดทริปอะ เพราะกลัวแบบกลัวน้ำหนักขึ้นเหรอเพราะมัน enjoy eating งี้เหรอ
มัน enjoy eating ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วไอพอดีว่าไอซีรีส์โปรเจกต์ถัดไปเนี่ยมันต้องใช้หุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบต้องออกหน่อย
เออ ว้าว เออ
อะไรว้าวว้าวอะไรอ่ะเออ
ซีรีส์เรื่องใหม่มันต้องใช้หุ่น
เฮ้ยมันว้าวจริงนี่ไงเขาวงในไงเขารู้
จริงเหรอ ต้องโชว์หุ่นเหรอ
โชว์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 ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
เออ
ก็คืออันนี้มันอุ๊ยจริงเหรอ
<laughs>
ฮะ
มาตอนไหนฉากเนี้ยเอาบอกฉากนี้เลย
เชิญเข้ากองไหม
<laughs> เปิดเรื่องมาฉากแรกก็โชว์ทั้งล่างแล้ว
ใช
โอ่้
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ซีรีส์ใช่ไหม
เออ
เห็นโปสเตอร์ซะก่อนนี่
เออมี
นี่นี่มีคนมากระซิบ
แหล่งข่าวกระซิบ
spoil
เห็นโปสเตอร์ซะก่อน
อย่าให้หลุดอะไร อย่าเอาหลุดเอาเท่าที่ได้นะ
เขาบอกว่า
ไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุด
เออ
เขา
ไม่หลุด
เออเออ
บอกว่าวันถ่ายโปสเตอร์คือเป็นแบบไม่ได้ใส่เลยเลยเหรอ
คืออยู่วงการนี้มา หกเจ็ด ปีผมถ่ายโปสเตอร์ด้วยชุดนั้นแบบผมประหลาดใจมากเกิดมาไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครได้ทำด้วยคือแบบ
เอาแล้ว โอ้ โอ้
วันดีนะครับ วันดีโหลดแอปมาด้วยนะครับทุกคนนะครับโปร
เออ
เออ
รอเลยใช่ไหม
เจกต์นี้อยู่ในวันดีรอโหลดรอเลยเพราะว่าว้าวทุกเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องผม
เออ
คือไปดูในวันดีในช่องวันไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูก็ได้ช่องวันแต่ว่าโหลดแอปกันมาก่อนตอนนี้ในวันดีมันเป็น
เอ้ยจริงเหรอ
Exclusive Content อยู่แค่ในแอปวันดีเท่านั้น
เอาเหรอ
ใช่
คือมันเฉพาะฉากนี้หรือว่าทั้งเรื่องนี้
ทั้งเรื่องครับทั้งเรื่องทั้งเรื่อง
ว้ายแล้วต้องเสียเงินไหมสำหรับการไปโหลดวันดี
หุยถามได้ดีครับผมไม่ต้องเสียเงินเลยครับโหลด
เออ
เออ
ฟรีครับผมดูฟรีด้วยครับ
นี่ดูฟรีด้วยที่แอปไหนคะ
ดูฟรีด้วย แอปวันดีครับ O N E แล้วก็ตัว
ว้าย
D ครับผม
เออ
เอออ่ะย้อนกลับไปก่อน
ย้อนอีกแล้ว
ย้อนกลับไปก่อน
ย้อนกลับไปต่างประเทศนิดนึง
ยังไม่ได้อะไรเลย ครูครูใหญ่สั่งมาเลยว่าออกออเดอร์มาเลยว่าไบร์ทต้องลดหุ่นเพื่อให้เหมาะกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ลดหุ่นครับให้เพิ่ม
ให้เป็นกล้ามเนื้อให้มันเห็นอะไร
ให้เป็นกล้ามเนื้อหน่อยใช่เพราะว่า
โอ้ยจากเดิมเราก็มีอยู่แล้วนะ
มีน้อยครับมีน้อยต้องเพิ่มเพราะว่า
อะไรน้อยบ้างอะที่มี
จริงๆน้อยหมดแต่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยน้อย
ว้ายดีเลยค่ะ
ใช่
พี่รู้เหรอ
ไม่รู้ไบร์ทต้องการเพิ่มอะไรในความที่แบบว่าพอเราเห็นตัวเองแล้วทุกวันเนี้ยอยากจะเพิ่มอะไร
เพราะว่าต้องเพิ่มหุ่นเพราะว่ามันต้องค่อนข้างเร่าร้อนนิดนึงไอซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ไม่นิดเร่าร้อนมากๆเลย
มันเป็นเรื่องกับอะไรเอาท่านเล่าให้ฟัง
ไฟ
เออผมพูดได้แค่ไหนนะเอาเป็นว่ามันเร่าร้อนมากเป็นพระเอกหนึ่งคนแล้วก็มีผู้หญิงที่จะต้องมาคลุกคลีกับพระเอกคนนี้
รายล้อม
ค่อนข้างเยอะ
เอาดีๆนะ
อืม
มากกว่าห้า
เอาดีๆนะ
เออ
แล้วก็เร่าร้อนเร่าร้อนมาก
เธอรับบทเป็นอะไรเป็นเป็น host หรือเป็นอะไร
เป็น
เป็นเป็นเอาเป็นว่าเป็นผู้ชายกลางคืนคนหนึ่ง
อ่าเสเพลหน่อยเพย์บอย
อืม อืมจะว่างั้นก็ได้ครับจะว่างั้นก็ได้แต่คนทำงานกลางคืนดีกว่า
เออ อุ้ยนี่เล่นง่ายเลยสิ
อุ้ยไม่ผมต้องคอย research อยู่ตลอดเลยช่วงเนี้ยใช่
จริงเหรอต้องทำวิจัยศึกษาตัวละครเลย
ด้วยกัน
ด้วยด้วยการ
ลงลงพื้นที่เหรอ
ลงพื้นที่
มันต้องลงเพราะว่าเราดูในดูในทีวีดูในหนังเนี่ย
เออ
เออ
เขาเขาแบบเขาทำมาแล้วเขาสังเคราะห์มันมาแล้วแต่การที่เราไปดูสถานที่จริงอ่ะเราได้เห็นของจริง
อ่า อืม
เออ
และได้มา adapt เป็นของเราเอง
ซึ่งทุกวันนี้ใครเห็นไบร์ทไปตามที่เที่ยวตามอะไรคือเราทำ research
ทำงานครับเป็น part ของงานเรียกว่าเป็น part ของงานดีกว่า
เป็นคนรักงานมากๆใช่
อ๋อ
ใช่ครับงานคือชีวิตครับ
ไหม เพราะว่าพระเอกช่องเราก็คือการบ้าน
ทุ่มเททุกคนทุ่มเททุกคนครับ
ทำทุ่มเททุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
คุณมาอวยกันเกินไปนะเออได้ดูเมื่อไหร่พี่ไบร์ท
อยู่แล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับแต่ว่า
อ๋อแต่ถ่าย
อ๋อ
สี่พฤศจิกถ่ายไปแล้วสี่พฤศจิกายนนี้เริ่มถ่ายคิวแรกแล้วน่าจะต้น
โปสเตอร์ไปแล้ว
ความนี่ความลับบริษัททุกอย่างแล้วนะเนี่ย
ปีหน้า
เออไม่เป็นไรหลุดไปได้เดี๋ยวพี่บอยถ่ายให้หลังเอง
หมดหมด
แล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น part ที่แบบว่าซีรีส์ที่เราเรียกว่าโชว์เนื้อหนังมากสุดเลย
มากสุดเลยครับมากสุดมาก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 จนตกใจเลยแต่ว่าเป็นแบบ
ถอดมากแค่ไหน
เป็นแบบแอบแอบ comedy นิดๆนะครับเรื่องนี้แต่ว่าก็ก็เยอะเอาเป็นว่า
อ่า
เปิดมาฉากแรกผมมีหมอนใบเดียวอ่ะ
หรอไม่มีทุนสร้างหรืออะไร
อืม <laughs>
ฮะ
มีมันเป็นมันเป็น scene มันเป็น scene
เออ
อืมแบบว่า
คือในเรื่องคือเล่นแค่ใส่กางเกงในตัวเดียวเล่นอะไรเงี้ยหรอ
ใช่แค่นั้นเลย
อุ้ย
costume ผมง่ายมาก
ว้าย
เปลี่ยนแค่สีขอบอย่างเดียว
เออแค่ขอบเปลี่ยนขอบกางเกงแค่นั้นเลยเหรอ
<laughs> มันมีสาระบ้างไหมพี่วันเนี้ย
มันง่ายจังอ่ะ
ได้นะคะ
เรื่องอันนี้เรื่องจริงๆไหมเนี่ย
ได้มันได้ เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง
พูดจริงใช่ไหม
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
โหลดแอป วัน ดี ก่อน
นั่นไงเออ
เออ
exclusive content เนาะ
Exclusive Content ครับผม
เออเออเออ
เออแล้วแต่ว่าพอพอเราบอกว่าเราไปเที่ยวกับคนรู้ใจอะไรเงี้ย
เออ
คนอื่นเขาจะแบบ เสียดายหรือเปล่ายังมีโอกาสให้คนอื่นหรือเปล่า
เสียดายว่า
ใครคนอื่นนะ
สาวๆอื่นๆอะไร
อ่า
โอกาสเรื่องอะไร
แบบว่า
จะมาจีบเราเหรอเธอไม่ต้องหรอก
เออ
เอ้ย
ไม่ต้องแล้วเนาะ
คน
อ่ะแล้วเราคนนี้คนรู้ใจเขาจะไม่น้อยใจหรอถ้าคนอื่นเขามาจีบ
<coughs> ไม่มีใครจีบผมหรอกเอาจริง
เอา
เออ
จริงๆไม่มีใครจีบผม
ดี เอ็ม ไม่แตกหรอแต่ก่อนหน้าเนี้ย
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่เปิดไง
ไม่เปิดไง
เปิด
เปิดเหรอ
ใช่เปิดเปิดแต่ว่าไม่มีไม่มีใครจีบผม
เธอตอบเลยเหรอตอบ ตอบตอบเองทุกคนเหรอ
ใครจะตอบไว้จีบผมผมก็ตอบสิ
อ๋อเหรอแล้วมีแบบโดนใจบ้างไหมเข้ามาแบบเตะตา
ไม่มีไม่มีเตะตาเลย
แต่การคอ
อะไรวะ
ไม่มี
ชอบแบบไหนพี่แบร์ชอบแบบไหน
หมายถึงผู้หญิงอะเหรอ
เอออ่ะเราชอบอะไรบ้างล่ะ
<laughs>
<laughs> ชอบผู้หญิงเหรอ ชอบอะไรบ้างล่ะ
ก็เอาเอาจริงชอบคนดี
อ่า
ชอบคนดีชอบคนเอาใจใส่
เออ
อ๋อ
รูปรูปลักษณ์ภายนอกอะไรคือไม่ไม่สนใจแล้ว
เป็นรองมากกว่านะเป็นรองเราเลือกคนที่จิตใจมากกว่าแบบมันจะต้องแบบ แบบรักคนเป็นอ่ะเอางี้ดีกว่า
อ๋อ
อืม
ก็คือต้องศึกษากันระยะหนึ่งก่อนคุยกันสักพักหนึ่งก่อนถึงจะรู้
ใช่ต้องต้องได้คุยกันก่อนต้องได้เห็นธาตุแท้เขาก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงเพราะตอนคนเริ่มเริ่มคุยใหม่ๆมันก็แบบ
เออ
มันก็อาจจะไม่เห็นความจริงขนาดนั้นไงอาจจะมีโปรโมชั่นบ้างอาจจะมีอะไรบ้างแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคุยไปรู้สึกว่าเอ้ยมันนี่แหละธาตุแท้เขาอะไร
อ่า
แล้วเรา
เงี้ยเราถึงจะรู้สึกว่าปักธง
อ่าแล้วยัง
อืม
แล้ว
ชอบแบบสาวเจ้าเนื้ออะไรอย่างนี้อยู่ไหมพี่ไบร์ท
ก็ ก็ชอบนะจริงๆเวลาผมบอกว่าผมชอบคนอวบอะทุกคนก็จะคิดว่าแบบนั้นอวบแบบนี้อวบแต่คืออวบเราไม่เท่ากันนะครับ
เออ
เออ
ทุกคนนะคำนี้เลยผมชอบแบบผมแค่ไม่ชอบคนผอมมากเฉย
อืม อ่าไม่ให้แบบแห้งๆติดกระดูก
เออไม่ค่อยชอบคนผอมมากอะไรเงี้ย
ให้มีเนื้อมีหนังให้แบบได้หยิกได้หนุบหนับ
เราติด skinship ไงเราติดแบบหนึบหนับอะ
ยังไงนะยังไงนะกินชิปยังไงนะ
เออ
ช็อตน่ะ
ขอบคุณ
อีกแก้มเอง
เอาเหรอ แก้มแก้มอ๋อ
อีกแก้ม อะไรเนี่ย
ไม่สัมภาษณ์ไปแล้ว
อ่ะแล้วคน
อ่ะแล้วตอนนี้ก็คือจะเรียกใบว่าเป็นฐานะโสดหรือว่ายังไงดีฮะ
เออก็อยู่ในฐานะที่ไม่เปิดใจแล้วกันครับ
ไม่เปิดใจ
ฮะ
ไม่เปิดใจให้ใครไง
โอ้ย
มันเข็ดขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไงหรือมันมันเหนื่อยกับความรักและขอพักก่อน
เราจะอยากเจอความรักที่ดีอย่างนี้ดีกว่า อืมค่อยๆใช้เวลา
เปิดหน่อยไม่ได้หรอ
เปิดให้ใคร
ให้เราก็ได้
เฮ้ย
อะไรวะ
<coughs>
เป็นหัวไหม
ใช่เราก็เราก็มีเอาจริงเราก็ศึกษาเขาอยู่เราก็ดูเขาอยู่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเปิดใจให้ใคร
อ่
อ่า
อยาก
า
ทีละคนทีละคน
ดูคนนี้ทีละคนทีละคนใช่
แล้วคนนี้คือต้องใช้เวลานานไหมกว่าที่จะแบบว่าชัดเจนเรื่องสถานะหรือว่าค่อยขยับสถานะกันอะไรเงี้ย
ก็ผมว่าไม่ไม่น่าจะอีกนานมากหรอก
เออ
ก็ทุกอย่างก็ดูลงตัวดีอะ
แล้วไปเที่ยวด้วยกันมาก็คือแบบได้เห็นแล้วว่าแบบมุมมองอะไรต่าง
ใช่ก็ได้เห็นเยอะเพราะว่าไปเที่ยวแบบมันก็ไปไกลไปจอร์เจียมันก็ไม่ได้ว่ากินหรูอยู่สบายอะมันก็ลำบากประมาณนึงอะไรเงี้ยมันก็ได้เจอปัญหาแล้วก็ดูว่าเขาแก้ปัญหายังไงอารมณ์เป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยครับได้เหมือนเป็นบททดสอบอะไรเงี้ยว่าเออเราจะเราจะด่ากันไหมว่าเราจะเกลียดกันหรือเปล่ากับเวลาเจอปัญหาอะไรเงี้ยเพราะมันก็ปัญหาก็เยอะจริงๆอะแบบ
ๆอ่าลำบาก เออ เออ เออ
หลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะวันนั้น
เจออะไรบ้างไปไปเที่ยวนู่นเจอปัญหาอะไรบ้าง
คือมันค่อนข้างเหนื่อยใจแบบหมายถึงว่าเวลาแบบ ผมเช่ารถขับเองไปนู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ขับรถขับซ้ายด้วยขับแบบที่ไม่ถนัดอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบ ปัญหามันเยอะขับไปเจอรถติดแบบเอ้ยมันจะต้องยังไงขับขึ้นเขาข้างๆเป็นเหวด้วยนะอะไรเงี้ยมันก็แบบเอาไงต่อมันต้องแก้ปัญหาอะไรตลอดเวลาไปถึงที่พักเอ้าที่พัก
เออ เออเออ เต็ม
จองผ่านเอเจนซี่หนึ่งไปไปถึงที่พักเอ้าที่พักเขาปิดแต่เราจ่ายตังค์ไปแล้วเราก็ต้องไป
อ๋อ
เออ
หาที่พักใหม่นะอะไรเงี้ยมันแบบมันมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย
เออ ต้องคอยแก้ปัญหาตลอด
อยู่จุกจิกระหว่างทางฉันต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเราก็ได้รู้จักเขามากขึ้นจากการแก้ปัญหาอะไรเงี้ย
แล้วเขาดูยังไงโอเคไหมความใจเย็นค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆหรอ
โอเคโอเคเลยโอเคเลยโอเคดีมาก
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
จะให้พูดให้ได้เลยใช่ไหม
อักษรย่อเอ้า
อักษรย่อบกบก
เออ บก
บิวกิ้น
บิวกิน
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
บอกต่อ
ไม่มาคิดได้ไง
<laughs>
บกชื่อสองพยางค์
สองพยางค์
วงการไหมวงการเหรอวงการเราวงการนอกวงการ
ไม่น่าจะออกแล้วนะตอนนี้
ออกออกแล้วเหรอแสดงว่าเคยอยู่เหรอ
ออกวงการแล้ว เคยเฉียดมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
อะไรนะครับ ก็เออใช่เคยเป็นนางงามเคยเป็น
อ๋อ
อ๋อน้องใบ
น้องคนนั้น
ไบกอน
ใบก้อน
อ๋อไปก้อน
ไม่ใช่
อะไรวะ
<laughs> เออจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ทริปนี้ไหมจ๊ะ
เออ
ทริปนี้เหรอ
อืม
เออ
ไม่มีครับไม่ไม่น่าไม่น่ามีนะไม่ค่อย
ไม่ไม่ ไม่ถ่ายรูปกันเลยเหรอ
ไม่ได้ถ่ายครับมีสองคนใครถ่ายเหรอไม่ไม่มี
อ๋อเซลฟี่อะไรไม่มีเลย
ผมสอบตกวิชาเซลฟี่มาก
เอออ่า
ถ่ายไม่ได้
ก็คือเอาไว้ให้มันพร้อมก่อนค่อยเปิดตัวทีเดียว
เออใช่ให้มันชัวร์ก่อนมันเปิดปิดปิดก็อายคนเหมือนกันนะ
เออทำไมอ่ะ
ถ้าเปิดเปิดแล้วเลิกเปิดเลิกเปิดเลิกมันก็อายคนนะ
อ่า
เออเราก็อยากได้ความรักมั่นคง
เออ ใช่ใช่
ถือเคล็ดไหมถือเคล็ดไหมไม่ถือเนาะ
ไม่ถือครับ
อ๋อเอาชัวร์
แต่ไม่เปิด
เอาชัวร์ก่อน
แต่เออเปิดใจไม่เปิดตัว
เอ
โอเค
เออ
อ
เปิดตัวก็ได้ค่อยเปิดใจ
เปิดตัว
<laughs>
<laughs>
<laughs> แถวนี้เน้นปล่อยตัว
ปล่อยตัว
อ่ะมีประเด็นอะไรอีกคะพี่นักข่าวสัมภาษณ์น้องเลย
ฝากฝากวันดีด้วยนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เอาฝากฝากละครจะจะจะมาเออแซ่บแซ่บ
เออละครหน่อย
ก็อ๋อเอ่อปีหน้าจะมีครับก็ไอโปรเจกต์วันดีที่พูดไปเมื่อกี้นะครับในวันดีก็ต้นปีครับผมโหลดแอปกันด้วยนะครับแอป
อืม
วันดี โอ เอ็น อี ดี ครับแล้วก็ปลายปีหน้านะครับน่าจะประมาณสักเดือนแปดเดือนเก้าไตรมาสสุดท้ายก็จะมีละครเป็นละครยาวเรื่องหนึ่ง กับนางเอกชื่อดังหนึ่งท่าน
อ๋
อ่าชื่อ
เออ
อ
ได้ดูกันแน่นอนไม่บอก
อะไรชื่ออะไร ความลับอีกแล้วเหรอ
ความลับ
ตัวแม่ไหมตัว
ความลับบริษัทเราเยอะเนาะ
ตัว
แม่ไหม
ความลับบริษัทตัวแม่ตัวมัม
แม่ไหม เออ
เออ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
นี่เบอร์ต้นเลยเหรอ
เบอร์ต้นเลยเหรอ
เบอร์ต้น
follower สักสิบล้าน
โอ
โอ้้เอาละ
ใหม่ดาวิกา
เฮ้ย
<laughs> ใช่
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมีอยู่สอง
เนาะเฮ้ย
เฮ้ย
คน
ให้คนอื่นเขาเดาบ้างสิ
เอาเหรอถูกไหมถูกนะเนี่ย
เราจะเล่นคนเดียวตลอดเลย
เฮ้ยถูกนะเนี่ยถูกนะถูกแน่ๆสักคนอ่ะ
เฮ้ย อย่ามันอย่ามัน ไม่ใช่
อ่ะแล้วคือนอกจากงานแสดงแล้วพี่ไบร์ทยังมีงานเพลงหรืออะไรอยู่ไหมคะที่เรา
โอเค
งานเพลงทำตามอารมณ์ครับทำตามทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆไม่
อยาก เอาเหรอ
เพลง
ไม่ได้อะไรมากถ่ายละครเป็นหลักถ่ายละครก็เหนื่อยมากแล้วเหนื่อยแบบ
คือโฟกัสกับละครเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ปีหน้าเอาแค่สองเรื่องนี้แหละเอาให้มันดีไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่อยากจะไปขยับทำอย่างอื่นแบบเราไปทำหน้าที่อื่นอะไรอย่างนี้บ้างในวงการเหรอพี่ไบร์ท
อ๋อจริงๆก็อยากครับแต่คิดว่าเรายังเรารู้สึกว่าเรายังไปไม่สุดกับการแสดงเท่าไหร่เรายังไปได้อีกเราขอไปอีกสักสองกึกแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำอย่างอื่น
เอาแล้วแฟน
แต่ละกึ๊กคือวัดยังไงอะกึ๊กของเราอ่ะ
ขี้สงสัยเนาะนักข่าวคนเนี้ย
เรา ฮะ นักข่าวนะที่ที่
นักข่าวนักข่าว
อ๋อโอเคโอเค
สงสัยเออเป็นนักข่าวในละครที่สงสัยจริง
ก็เป็นเป็นเป็นแบบมันมันก็เป็นเป้าหมายเราอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดใต้ล่าก็เราก็ได้เข้าชิงเอ่อนาฏ
เออ
เออ
ราช
ใช่
อีกกึกหนึ่งก็คือเราไม่เอาเข้าชิงเราจะเอาเอารางวัลเนี้ยอยากได้ถ้วยใช่เอาถ้วยไปตั้งที่ช่องเท่
เออ เอารางวัลให้ได้เออ คืออยากได้แบบความการันตีนิดนึงว่าเฮ้ยเรามีความสามารถ
ๆใช่เรารู้สึกว่าเราเข้ามาตรงนี้ทั้งทีเราไม่อยากออกไปแบบแบบไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเราอยากออกไปแบบมีอะไรติดไม้ติดมือไปหน่อยอะไร
ก็คือพอได้ถ้วยรางวัลปุ๊บประกาศออกจากวงการเลย
เดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ใจเย็น
ยังอยู่
อาจจะไปทำอย่างอื่นอาจจะแบบ
อ่าขยับขยายมาขึ้น
ปรับสัดส่วนในการทำงานนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังมีความฝันเราอีกหลายอย่างที่ไม่ใช่ในวงการบันเทิง
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย
คือเรื่องอะไรฮะธุรกิจ
อยากเที่ยวรอบโลกครับ
เอาเหรอเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แล้วทำไมเธอไม่ทำ vlog ยูทูบเบอร์ยูทูบอะไรอย่างงี้
ไม่ผมรู้สึกว่าการทำ vlog ไปด้วยแล้วแต่คนนะอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการลองแล้วคือแบบเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเราถ่ายนู่นถ่ายนี่มันเป็นงานไปด้วยอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนการเที่ยวแบบเที่ยวอะไรเงี้ย
มันเครียด
เออ
มันเครียดมันต้องคอยกังวลเฮ้ย cut นี้เรายังไม่มีเลยเฮ้ย
อ่
คอนเทนต์
ต้องถ่าย
า
เออ
เปิดเฮ้ยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันพะวงเยอะไปการไปเที่ยวของผมคือแค่ปล่อยจอยปล่อยใจ feel feel เดินสนใจอะไรก็แวะไปไม่ต้องอะไรเงี้ยแบบสบายๆเหมือนไปทำงานใช่เราอุตส่าห์ได้ไปพักแล้วยังต้องไปทำงานอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่
เนี่ยมันเหมือนไปทำงานไปด้วยแล้วมันต้องไม่ได้ take time เอออ่ะ
แล้วงานงานเพลงหลังจะได้เห็นคุณ เอ็น วี เอ็น วี กับกลับมาอีกรอบไหม
ก็ เดี๋ยวรอว่างๆก่อนรอว่างๆก่อนรอว่างๆอาจจะแวะไปทำ
อ่า เพราะเพราะมุมนั้นต้องต้องมีอารมณ์
ต้องมีอารมณ์เยอะเหมือนกันต้องมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยแค่ละครก็ไถนาเหนื่อยแล้ว
เออ เออ ต้องมีว่างๆจริงถึงจะได้ฟัง
ใช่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 
โคตร rare item
<laughs>
โอเคโอเค
เพลงเหรอ
<laughs> เพลงคุณ เอ็น วี เอ็น วี
อ๋อห้าปีมีครั้ง
เดี๋ยวจะมีเพลงแต่งแรปด่านักข่าวอะไรเงี้ยนิดหน่อยอ๋อพูด
ใจเย็นนะ
เริ่มเลย
เล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แล้ว
ใจเย็น
เริ่ม
ด่านักข่าวเหรอ
อ๋อพูดเล่นพูดเล่น
เริ่มเลยเริ่มเลย
ใจเย็นนะ
อยากฟังสด
เอาซะหน่อยอยากฟังเนี่ย
พูดเล่น
เออ
หยอกหยอกเห็นชอบหยอกหยอกบ้าง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากวงปุ๊บด่าแล้วนะ
<laughs>
อ่ะพอพอพอ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า